สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน FC ครับ เจอกันวันนี้ช่วงบ่ายครับ บ่าย 2 โมงวันนี้มาช้านิดนึงนะครับ วันนี้ก็ใครชอบแนวทางไปเที่ยวลาวก็มาติดตามดูครับ จะปังไหมเมื่อวัน พุธก็ชุดหนึ่งเข้า 39 ตรงๆนะครับ ก็มีคนได้อยู่หรือเปล่าผมไม่รู้นะ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะเงียบเหงา FC ผม <laughs> เงียบเหงาเหลือเกิน ตัวเด่นนั้นพลาดนะครับ ไปเข้าชุดรองวันนั้นให้เป็นชุดรองครับ3839รองนะครับ ชุดเด่นนั้นพลาดนะครับ3ไหลต่อนะ3มันไหลต่อก็เลยไปเข้าชุดรองไปฝั่งนี้เป็นชุดกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมที่ติดตามนะครับนะ ก็ ยังมีเวลาไม่รีบร้อนนะครับลาวออกรุ่น สองทุ่ม 24 นาทีนะครับ ยังมีเวลานะ ยังมีเวลา สำหรับรัฐบาลไทยก็สรุปไปแล้วนะครับ ปิดท้ายนะครับนะเห็นกันหรือยังไม่รู้ เที่ยวนี้จะปังจะเฮงหรือเปล่านะครับ ใช้ดุลพินิจของท่านเอาเองนะครับนะผมไม่ได้ว่าผมจะแม่นหรืออะไรนะครับ <laughs> มีถูกมีผิดท่านติดตามผมอยู่นะครับ ถูกผิดก็เป็นเรื่องปกตินะครับ มีถูกมีผิดนะ ไม่มีใครอยากให้ผิดหรอกอยากให้ถูกก็แหละนะครับนะ แต่บางทีมันก็ ไปห้ามไม่ได้กฎเกณฑ์นะเพราะเราไม่ได้เป็นคนไป หมุนไปจับสลากนะครับ ออก อื่นนู่นผมก็ทำอีกที่หนึ่งนะครับนะบางทีมันก็ มีหมุนมาทางเราบ้างนะทางเขาบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมที่ติดตามกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยครับ เป็นกำลังใจสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ ตอน เย็นนะครับ ก็มีลุ้น หน่อยเมื่อวานหน่อยของผมในกลุ่มไม่เข้านะครับ <laughs> ก็มีเข้าไม่หลุดนะช่วงจังหวะเข้าก็มีเข้าหลุดก็มี สำหรับลาวคราวที่แล้วก็เข้าเป็นชุดรองไปนะครับ คำเตือนสักนิดนึงนะครับคำเตือนสักหน่อย ฟังให้ดีคำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับในการรับชมนะครับทุกครั้งด้วยนะครับเป็นการทดสอบสถิติย้อนหลังให้ชมเท่านั้นไม่ได้ทำเพื่อหลอกลวงใครทั้งสิ้น ไม่ให้ท่านต้องมางมงายนะครับใครไม่เชื่อไม่อะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับบอกว่า เป็นความเชื่อเฉพาะส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับนะทักทายทักแชทได้ต้องการ ทักทายกันเป็นส่วนตัวในกลุ่ม KPR 58109ทักแชทได้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับ KPR 58109นะครับนะ เดี๋ยว ท่านทักเป็นเพื่อนไปเดี๋ยวผมเชิญเข้านะครับนะ เอาเฉพาะคนที่ สมัครใจ ต้องการคนที่สมัครใจถ้าคนไม่สมัครใจอย่าทักไปนะ บางทีคนทักไปเยอะๆผมก็ไม่รู้ว่าใครอยากเข้าไม่อยากเข้าหรอกนะครับทักไป อย่างนั้นแหละพอดีผมเชิญก็ไม่เข้าก็ผมก็รู้สึกว่าจะวุ่นวายนะครับต้องการคนที่ต้องการ เข้าไปทักทายกัน เป็นแบบพี่แบบน้องนะครับนะ ก็ใครต้องการก็ทักไปทักแชทไปนะ ตามที่ผมบอกแหละ KPR 58109นะครับ วันนี้มาตามต่อลาวพัฒนาวันนี้ คิดว่าจะมีสักชุดหรือเปล่าวันนี้วันศุกร์ ผมเคย พา FC ปังมาแล้ววันศุกร์ <laughs> วันนี้จะปังอีกไหม มาดูครับสูตรวันนี้ลาวพัฒนาจะได้อะไรนะครับ สูตรเดิมตามต่อนะครับสูตรนี้นะครับสูตรนี้ตามต่อนะ เสียดายผิดนะครับไปออกตัว รองนู่นนะครับ3บวก4ได้7 7บวก9ได้16 6 7 8นะครับ6 7 8จะออกในนี้หรือเปล่า6 7 6 8 7 8หรือเปล่า <laughs> จับเอาเด้อถ้าใครชอบ6 7 6 8นะครับหรือว่า7 8จับเอาอยู่นี้ก็ได้น่าลุ้นเหมือนกันนะครับ นะ สำหรับตัวจับคู่วันนี้เอาสูตรเดิมนะครับคือสูตรนี้นะครับ เอาสูตรนี้นะเอาสูตรนี้มาจับคู่นะครับ2บวก9 1 2 3นะ วันนี้เลขสวยอยู่นะครับ6 7 8 1 2 3วันนี้นะครับจับคู่กันนะครับ6 1 6 2 6 3อันนี้ก็เคยพาถูกแล้ว6 2 6 3เลยนะ7 1 7 2 7 3 8 1 8 2 8 3อ่ะ เลือกได้ตามสะดวก วันนี้ให้เลือกเอาตามสะดวกตัวเด่นวันนี้ผมชอบที่เลข6กับเลข8นะครับ6กับ8นะ หรือจะมาตัวกลางก็ไม่รู้6กับ8นะครับ ใครจะไปจับ6 7 6 8ก็จับเอาในนี้แต่ว่าตามสูตรผมจะจับอยู่แค่นี้นะครับนะ เผื่อจะมีคนชอบเดี๋ยวจับไว้ให้บ้างเผื่อไม่มีคนเผื่อคนไม่ชอบอยู่ในทางนี้ จับในกลุ่มนี้6 7 6 8 7 8อ่ะเป็นตัว กันเหนียว6 7 6 8 7 8กันเหนียว ถ้ามีคนชอบนะ แต่ว่าวันนี้ก็เอาสูตรนี้แหละสูตรที่จับคู่นะครับก่อนนี้นะ วันนี้ชุดเด่นชุดเน้นนะครับ นะ เด่น6วันนี้น่าจะมา6นะวันศุกร์นะ หลายงวดแล้วไม่มา6 2 6 3นะครับ6 1ก็น่าลุ้นนะครับ6 1นะวันนี้8 6กับ8นะตัวเด่นวันนี้6กับ8 6กับ8นะครับหรือว่าจะมาเลข7ก็เป็นไปได้ ช่วงนี้ดวงนะ อยากจะให้เข้าชุดเน้นชุดที่พา FC ถูกบ่อยๆวันศุกร์ก่อนเนาะนู่นก็ถูกไปละมั้ง พุธจันทร์ศุกร์พุธจันทร์ศุกร์ รู้สึกว่าจะถูกไหม82อ่ะ82ซ้ำรอยเดิมบ้าง82 1 6 2 6 3 8 2 7 1 7 2 7 3 8 1 8 3ลองนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็เน้นเอานะครับ เอาใส่เอาเนี่ยเติมเอา6อะไรวันนี้8อะไรวันนี้7บวก2 9 0 1 6 1 6 2 8 2 6 3เผื่อ3จะยังอยู่นะมัน39เป็น63ก็ได้นะครับเริ่มกลับหัวมา อ่ะที่เหลือก็ เอาไว้ตามที่ท่านชอบแล้วกันนะครับที่เหลือนี่นะ รักพี่เสียดายน้องเหมือนกันวันนี้ <laughs> 3จะไหลต่อไหม FC อันนี้ผมถามหน่อยว่าเลข3จะไหลไหม เลข3จะไหลถ้าไหลวันนี้3663เลยนะ 3มา2งวดแล้ว3มันมา2งวดแล้วนี่3 2กับ3ต่อหรือเปล่าวันนี้3 6หรือเปล่า <laughs> พุธจันทร์ศุกร์ ศุกร์คราวที่แล้วมันมา ตัวข้างหน้า01ผมไปจับเด่น1กับ2นะ เด่น1กับ2วันศุกร์คราวที่แล้วสูตรนี้012มันมา01วันศุกร์นะ มันออก8401วันนี้วันศุกร์6 7 8ก็เลยเอาเลข6นี่แหละนะครับกับเลข8มีคนชอบหรือเปล่า ฝั่งเดียวกันเนี่ยวันศุกร์ที่แล้วมันออก01สูตรนี้นะนี่สูตรนี้แหละ ออก01คราวที่แล้ว เลข5ก็มา85 98 6 7 8 6 7 8ตัวนี้มา6 60กับ80นะครับ ตอนนี้6 7 8ผมก็ตามนี่แหละนะครับ FC 6กับ8นะ6กับ8วันนี้ขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเนี่ยวันนี้เลขสวยๆเลยวันนี้ เลขสวยๆจะออกไหม ขอให้มาทั้งบนทั้งล่าง6อะไรเอ่ยครับใส่เด้อที่ท่านชอบสักตัว8อะไรใส่ไป7ให้เป็นตัว รองตัวกันนะครับตัวรองเด้อตัวรองนะครับให้เป็นตัวรองแล้วกัน7อะไร7ก็ ถ้าใครชอบสูตรที่มาจับคู่ เมื่อวันพุธเนี่ยนะ มันมาเลข9นะ9 3 9ใช่ไหม32ก็39ไม่ใช่93นะ39ขออภัยด้วย39 9มา9นะครับ นี้มา32หรือว่าวันนี้มันจะอยู่ตรงนี้เนี่ย2กับ3หรือเปล่าเดี๋ยวตัวนี้6 2 6 3 8 8 2 8 3 8 3น่าจะใช่หรือเปล่า83ผมว่าไม่ใช่นะ8 2 6 2 6 3นะ1 2 3แล้วก็4เอ้า วันนี้จะปังว่าชุดเด่นผมนะครับนะสำหรับในกลุ่มเดี๋ยวผมไปเน้นให้อีกรอบหนึ่งนะครับใครอยู่ในกลุ่มนะครับ ชุดรอง วันนั้น พา FC ถูกอะทั้งบนทั้งล่าง62 63จำได้หลายงวดแล้ว วันศุกร์นี่แหละมั้ง ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะ <laughs> หรือว่าจะมาชุดเดิมไม่รู้6266วันนั้นมันออก6 6 2อะไรนะ2636อะไรนี่แหละนะครับ อ๋อมีคนชอบ7เอาเลข7เลยครับ ฮะขอให้ออกอยู่ในนี้แล้วกัน เลือกเอาเลือกเอาผมเลือกให้จะถูกหรือเปล่าวันนี้ชุดเด่นนะ ขอให้ถูกสักชุดหนึ่งเถอะนะครับ มีคนชอบ7ก็เล็งไปเลข7นะครับ เลขมันสวยนะวันนี้ เลขมันสวยแต่มันจะออกไปแล้วเลขมันสวย3 9 2 2 3 9 2 3บวก9ได้2 2 3 4 2กับ3วันนี้ นี่แหละผมว่าผมเล็งไม่ผิดนะวันนี้2กับ3นี่ฝั่งนี้ นะผมเล็งไว้2กับ3 6กับ8เพื่อนยังไงก็ เข้าไปในไลน์แล้วก็ใส่ KPR 58109แล้วก็ทักไป KPR 58109แล้วก็ทักไป เพิ่มเพื่อนเฉยๆไม่ได้เข้าหรอกนะครับ มีแต่คนมันเยอะไม่รู้เป็นใครเป็นใครแหละเพิ่มเพื่อนไปเฉยๆไม่ได้เข้าหรอกนะผมไม่เอาเข้า ก็เพื่อนเพิ่มเพื่อนไปแล้วก็ทักหน่อยว่าอยากเข้ากลุ่มมันจะเด้งขึ้นมาแล้วผมจะเชิญเข้านะ KPR 58109นะครับ เล็งเอาดีๆครับวันนี้ ผมว่ามันน่าจะมีสักชุดอันนี้ก็เดานะแต่เลขมันสวยนะวันนี้ เลขมันค่อนข้างจะสวยงาม จริงๆอ่ะสูตรเนี้ยมันจับคู่กันมาหลายงวดแล้วแต่ว่า ดันผมไม่ได้เอามาจับเนี่ยงวดที่ออก10นั้นผมก็เพิ่งทำมา นี่ไง นี่ 0110 1001ฝั่งเนี้ย แล้วก็มาต่อมา32เมื่องวดที่แล้วมาจับได้ก็คือ มีชุด39นั่นแหละอันนี้ก็ตามต่อว่ามันจะติดไหมผมว่ามันน่าอาจจะใช่นะ3 9ได้2 2กับ3วันนี้อาจจะติด มาตัวหนึ่งอ่ะ ฝั่งนี้ ชุดนี้ชุดนี้ ถ้าแหกข้อไปก็เป็นเลขหนึ่ง <laughs> ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเล็งเอาดีๆแล้วกันนะครับนะ งวดที่แล้วมันออกอยู่มุมนี้ ออกอยู่มุมนี้มานี่นี่39นี่ ออกมานี่ ออกนี้ตัวกลางนี่ตัว ขอบ หรือว่าจะเป็นตัวเดิม82 82วันศุกร์ที่แล้วก็ออก82นะ ศุกร์ก่อนหน้านี้ ศุกร์ที่แล้วออก84ศุกร์ พุธจันทร์ศุกร์ พุธจันทร์เนี่ย82เพิ่งออกไปวันศุกร์ที่แล้วศุกร์ก่อนนู้นเผื่อจะมาวันนี้อีก ขอบพระคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็ลุ้นกันตอนเย็นๆนะ ชอบชุดไหนเลือกเอาดวงใครจะดี ก็มีทั้งคนดวงดีดวงไม่ดีนั่นแหละ นะครับบางทีผมก็ทำเข้าแต่บางท่านก็ไม่ชอบ บางคนผมทำไม่เข้าท่านก็ชอบ <laughs> จังหวะ เป็นจังหวะที่ท่านชอบผมเลขผมกลับไม่ถูกนะจังหวะเลขผมถูกท่านไม่ชอบเนี่ยมันก็อย่างนี้แหละมันขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ทำว่าจะทำเข้าทุกงวดนะ ก็มีเข้ามีหลุดช่วงที่ผ่านมา ตัวเด่นก็มีติดมาอยู่บ้างนะครับนะ สำหรับรัฐบาลไทยวันนี้วันที่30มกราคม31วันอาทิตย์นะวันเสาร์วันอาทิตย์ได้ลุ้น เดี๋ยวใครยังไม่ได้ชมชุดสรุปสุดท้ายก็เดี๋ยว เจอกัน วันเสาร์พรุ่งนี้นะครับ เจอกันวันเสาร์เดี๋ยวสรุปให้อีกรอบหนึ่ง สวัสดีโชคดีครับสวัสดีครับ